สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวศิริขวัญอุปชา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์บุญชาญ
พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษา วันนี้นะคะเราสองคนจะพาทุกคนไปดูห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเรากันค่ะ ไปกันเลย
ไปเลย
พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีที่ให้ลงชื่อเข้าใช้ห้องสมุดค่ะ ชั้นแรกบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีโต๊ะไว้อ่านหนังสือและโซฟาให้ทุกคนได้เลือกนั่งตามใจชอบเลยค่ะ
ค่ะสำหรับชั้นนี้นะคะก็จะเป็นชั้นที่2ค่ะทุกคน ชั้นนี้นะคะจะมีความพิเศษหนึ่งอย่างค่ะคือจะมีห้องทั้งหมด 9 ห้องค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีการทำงานกลุ่มเราอยากได้เป็นความส่วนตัว เราก็สามารถมาเปิดห้องนี้อยู่ได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีจำนวนคนทั้งหมด 5 คนเป็นจำนวนขึ้นไปนะคะ ในห้องนี้ก็จะมีทั้งแอร์มีทั้งโต๊ะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ไปชั้นต่อไปกันเลยค่ะทุกคน แต่ละชั้นหมวดหนังสือจะแตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าทุกคนหาหนังสือที่ทุกคนต้องการไม่เจอ ทางห้องสมุดก็มีมุมสืบค้นหนังสือให้ด้วยนะคะ เพียงแค่พิมพ์ชื่อหนังสือหรือชื่อเรื่องที่สนใจ ก็จะเจอแล้วว่าอยู่หมวดไหนชั้นไหนของห้องสมุดค่ะ สำหรับห้องสมุดของพวกเรามีห้องน้ำในทุกๆชั้นเลยค่ะ
ห้องสมุดของเรานะคะ มีลิฟต์ใช้นะคะ แต่ว่า งดใช้บริการลิฟต์ค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ การเดินขึ้นบันไดเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนรีวิวห้องสมุดของพวกเรา ห้องสมุดน่าเข้ามากเลยใช่ไหมคะ
และสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าแอร์ห้องสมุดเย็นมาก มาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย